ทีมงาน โฟร์ที เดินทางมาเนี่ยข้างหลังผมนะครับโอ้โหพื้นที่ตรงนี้นะครับแหล่งที่ปลูกกล้วยหอมแหล่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยจังหวัดเพชรบุรีอำเภอท่ายางและนี่คือเจ้าของสวนนะครับแปลงนี้นะครับประสบผลสำเร็จจากการใช้โฟร์ทีอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังจากปากผู้ใช้นะครับครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ค่ะ ปุญญวี ภูริพัฒนนพคุณค่ะ
พื้นที่เยอะไหมฮะ
พื้นที่ สอง ไร่กว่า ๆ ค่ะ
ปลูกกี่ต้นนะพี่
สองพัน ต้นค่ะ
อันนี้นะครับถ้าเป็นคนที่ปลูกกล้วยแล้วนั่งหัวเราะผมแน่เลยเพราะว่าพื้นที่สองไร่กว่าๆแถวนี้เขาปลูกกันกี่ต้นเนี่ย
ใช่ สอง ไร่กว่า ๆ เขาก็ปลูกประมาณ อ่า แปดร้อย ต้นค่ะ
แรกๆเนี่ยคนที่เขาที่เขาเป็นมืออาชีพปลูกกล้วยอยู่แถวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขามาบอกว่าไงครับ
เขามาหัวเราะ แล้วก็บอกว่า "ไม่ได้เครือแน่นอน" บอก
ไม่ได้เครือแน่นอน
มันถี่จัด คือเหมือน เหมือนปลูกเอาต้นน่ะ
อืม
ค่ะ
ของพี่เนี่ยปลูกมากกว่าเขาสองเท่า
ค่ะที่
ปลูกถี่เลย
ค่ะ ที่น้อย
ที่น้อยแต่ต้องการผลผลิตเยอะอ่าแล้วมั่นใจอย่างไรครับว่าจะสามารถสร้างผลผลิตได้
ค่ะ ก็พอดีมีพี่ที่รู้จักกัน สิบ ปีแล้ว เขามาแนะนำอ่าโฟร์ที
อืม
เนี่ยค่ะ
นะครับ
ว่า เอ่อ ใช้ดีนะ คือตอบโจทย์ได้นะกับ
อืม อืม
อ่า พืชสวน พืชไร่ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยลองเลย
แล้วใครฉีดพี่
พอดีลูก ลูกชายมีโดรน
อ๋อ
โดรนพ่นยาค่ะ ใช้โดรน
ฉีดฉีดบ่อยไหมพี่
ทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ก็คือเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณสี่ครั้ง
ค่ะ ฉีดตั้งแต่พอปลูกได้ สิบห้า วัน
อืม
แล้วก็ปาดหน่อ พอหน่อจิ่มขึ้นมานิดหนึ่งก็ฉีดเลย คือ
ใบอ่อนๆใบอ่อนๆโผล่ขึ้นมาก็ฉีดได้
โดนดินด้วย โดนดินด้วย ใช่ค่ะ
ไม่มีปัญหาเลย
ใช่ค่ะ ตอนเนี้ย แปด เดือนแล้วก็ยังฉีดอยู่
ก็ยังฉีดอยู่
ค่ะ
ที่สังเกตคือต้นสูงนะฮะสูงไปนิดนึงแต่ว่าที่เห็นก็คือหวีใหญ่เครือใหญ่แล้วก็ได้ผลสวยด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เครือหนึ่งนี่ติดประมาณกี่หวีฮะ
เครือหนึ่งก็มี หกเจ็ด หกเจ็ด
โอ้โห
ค่ะ
อันนี้ขนาดปลูกถี่นะฮะแต่ถ้าเกิดปลูกตามสูตรเขาเว้นสักหน่อยนึงหรือขยับไปสักวาหนึ่งเนี่ยน่าจะได้
ค่ะ
แปดถึงเก้า หวีเป็นไปได้
ลูกลูกชายบอกคราวหน้าจะปลูกห่าง แล้วก็เอา เก้า หวี
โอ้โห
ซึ่งไม่มีใครทำได้นะ เก้า หวีที่นี่
ใช้ยาฆ่าเชื้อราไหมฮะ
ไม่ได้ใช้ค่ะ ใช้แต่ โฟร์ที อย่างเดียว
แต่ยาฆ่าเชื้อราไม่ใช้เลย
ไม่ใช้ค่ะ
ในขณะที่แถวนี้เขาเป็นตายพายกันเป็นเชื้อราเข้ากันมหาศาล
ค่ะ ค่ะ
แปลงนี้ผมยังไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็นอาการเชื้อราเข้าเลยบางทีเวลาเขาปลูกกล้วยนะฮะเขาอยากให้ผลสวยๆกันโรคกันแมลงเขาต้องห่อใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ต้องห่อ ใช้ถุงพลาสติกสีฟ้าห่อ ซื้อมา
ใช้ใช้ถุงพลาสติกสีฟ้านะครับ
ค่ะ
ถุงใบเท่าไหร่ครับ
ห้า บาทค่ะ
ถุงใบละห้าบาท
ค่ะ
เอา สองพัน หน่อคูณนะครับ สองพัน หน่อคือ สองพัน ต้น ก็เอา สองพันคูณห้า
สองพันลูก
เพื่อจะห่อ
ค่ะ
ทีละเครือ
ค่ะ
แล้วเขาห่อกันฟรีไหมครับ
ก็ต้องจ้างคนงานมาห่อ ซึ่งเราทำไม่ไหวหรอก ที่แปลงข้างๆอะนะคะ
อืม แปลงนี้ของพี่ห่อไหมฮะ
ไม่ห่อค่ะ ดูสิคะ คือลูกจะสวย คือสีสวยนวล เราไม่มีเชื้อรา ไม่มีอะไรมารบกวนน่ะค่ะ
ผมดูไปนะครับ ไม่มีการห่อด้วยกระสอบถุงพลาสติกสีฟ้านะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องพรางแสงเขา ไม่ต้องกันแมลงเขา
ค่ะ ไม่ต้องค่ะ แมลงไม่ ไม่มีมากวนน่ะค่ะ ไม่ค่อยมี
เห็นบอกว่ามีการใช้ปุ๋ยบ้างแต่ไม่มากเนี่ย ทั้งหมดปกติเนี่ยตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงจะเก็บขายเนี่ย พี่ใช้ปุ๋ยไปเยอะไหมครับ
ห้า กระสอบค่ะ ห้า ห้า ลูกอะ
ห้าลูกนี่มันเหมือนแบบดมๆเองนะ ไม่ได้กินเลยนะ
ค่ะ ๆ ๆ
ใช้ปุ๋ยน้อยมากเลยครับ
ค่ะ
มีความประทับใจอะไรกับตัวสินค้า โฟร์ที บ้างครับ บอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
ประทับใจตรงที่ช่วยให้เราลดต้นทุน แล้วก็ผลผลิตดี คือสามารถตอบโจทย์ได้เลยว่า เราไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยมากมายเลย ผลผลิตเราก็ดีได้ แม้กล้วยเราจะแน่นแสนแน่นน่ะ เราก็คือต้นจะสูงอะไรก็ได้ทุก ทุกต้นทุกเครือ ทุกต้นทุกเครือไม่มีเสียหายเลยค่ะ แล้วก็ไม่ล้ม ไม่ล้ม แล้วก็ไม่หักค่ะ แม้แต่พายุแรงที่ท่ายางเนี่ยพายุจะแรงมากเลยนะคะ
วันนี้ทีมงาน โฟร์ที ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ที่จากอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ
สวนกล้วยหอมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี